กล้าเคลมว่าเป็นซูชิ 30 บาทที่เกรดโอมากาเสะเขาอวยกันหนักมาก เดี๋ยวดูว่าจะอร่อยจริงไหม รีวิวร้าน mainichi แบบไม่อวย สุขุมวิท 61 ในร้านคือ feel ญี่ปุ่นแบบจ๋าๆเลยแต่เชฟน่ารักมาก บรรยากาศดีและราคาเริ่มแค่ 30 บาท เซ็ตข้าวด้วงประมาณ 270 แต่ซาซิมิที่ให้มาเนี่ยคุณภาพดีจัดเต็มมาก แซลมอนทูน่ากุ้งหมึกปลาอิคุระ กินคู่กับโชยุนิดนึงนะโคตรอร่อย แต่ตัวข้าวเนี่ย unique มาก มันจะมีความเป็นเม็ดเรียงสวย เขาจะเอาไปคลุกซอสสูตรลับที่มีรสชาติเปรี้ยวๆเหมือนที่ญี่ปุ่นเป๊ะ มันช่วยชูรสพวกซาซิมิได้ดีมาก เอามากินคู่กับสลัดและผักดองในเซ็ตก็คืออร่อย มีของหวานด้วยอันเนี้ยอร่อยมากหนึบๆ ส่วนซูชิก็จะมีสั่งแยกเป็นแบบคำๆเริ่มที่ประมาณ 30 บาทเอง มีไข่หอยเม่นไข่อิคุระด้วยแล้วกล้าพูดเลยนะว่าของคุณภาพมันสดมากๆ เนื้อเด้งกรอบหวาน ไม่คาวเลยยิ่งกินคู่กับข้าวของเขานะ บอกเลยว่ามันชูรสได้ดีมากๆ มันจะนุ่มหนึบหอมรสชาติเปรี้ยวๆก็อยากให้ลองสั่งนะ พวกข้าวด้งเนี่ยคุ้มจริง ประมาณ 200 กว่าบาทกลางสุขุมวิทคือถูกมาก เฉพาะสาขาเอกมัยเท่านั้น เปิดทุกวันขายแค่ 11 โมงถึง 4 โมงเย็น โดยรวมคือ perfect รสชาติอร่อยคุณภาพดีมาก ต้องไปลองร้าน mainichi sushi บอกเลยว่าอร่อยแบบไม่ได้อวยโคตรดี